มหายุทธสถานภพ ตอนที่ 314 เจ้าตงหลิวฟื้นจากการสลบเมื่อเขาลืมตาขึ้นสิ่งแรกที่เขาเห็นคือหลัวซิว ไอ้หนุ่ม เจ้าจะกักขังข้าไว้นานเท่าใด หากเจ้ายังไม่ปล่อยข้ากลับไป เจ้าจะเสียใจแน่ ถูกขังอยู่ในพื้นที่มืดตลอดทั้งวันเจ้าตงหลิวอึดอัดจนจะบ้าแล้ว แต่เขาก็ยังคงกลัววิธีการของหลัวซิวมาก ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าพูดแรงเกินไป ไอ้สารเลวเจ้าจำท่านปู่หยูของเจ้าได้หรือไม่ จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นทำให้เจ้าตงหลิวตัวสั่นโดยอัตโนมัติจากนั้นเขาก็หันไปแล้วเห็นว่ามีอีกคนอยู่กับหลัวซิวข้าเป็นใครเจ้ามีสิทธิ์อะไรให้ข้ารู้จักเจ้า ข้าเตือนพวกเจ้านะทางที่ดีที่สุดก็คือปล่อยข้าซะความโกรธของตระกูลเจ้าไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าที่เป็นผู้บำเพ็ญตนอิสระเล็กๆจะทนได้ ในตอนนี้คนอื่นเป็นมีดตัวเจาะเป็นปลาเจ้าตงหลิวทำได้เพียงยกภูมิหลังของตระกูลเขาออกมาเท่านั้น เจ้าหนูน้อยจากตระกูลเจ้านี้ช่างหยิ่งผยองมากนัก ข้าได้ยินมาว่าไอ้เฒ่าเจ้าตาลตามใจเจ้ามากข้าก็ไม่อยากจะบดขยี้ให้เจ้าตายไปทันที หยูจือโจวพ่นลมหายใจออกมาอย่างเย็นชาทันใดนั้นร่างของเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นรูปร่างที่ชราของเขา ตอนนี้เจ้าจำท่านปู่อยู่ได้หรือยัง เสียงของเขาราวกับฟ้าร้องดังก้องอยู่ในหูของเจ้าตงหลิวเมื่อเขาเห็นรูปร่างในตอนนี้ของหยูจือโจวเดิมทีเจ้าตงหลิวซึ่งยังคงหยิ่งยโสร่างกายก็สั่นเทาอย่างกระทันหัน เจ้า ร่างกายของเขาสั่นสะท้านอย่างกลั้นไม่อยู่ในฐานะที่เป็นศิษย์ใจกลางของตระกูลเจ้าเขารู้ดีถึงตัวตนของหยูจือโจว อยู่แล้ว เจ้าตงหลิวตกใจมากจนจะฉี่ราดออกมา เมื่อเห็นท่าทีเช่นนี้ของเขาความกลัวในใจลึกๆที่มีต่อหยูจือโจวนั้นมากยิ่งกว่าตอนที่หนูเห็นแมวเสียอีก กว่า 100,000 ปีที่ผ่านมาสมาชิกของตระกูลเจ้าที่เสียชีวิตอยู่ในมือของหยูจือโจวไม่รู้ว่ามากเพียงใดในนั้นมีศิษย์ใจกลางระดับอัจฉริยะที่ไม่มีใครเทียบได้ด้วยสำหรับคนของตระกูลเจ้าหยูจือโจวเกลียดพวกเขาอย่างมากแค่พวกเขาได้พบกับเขาก็จะไม่ปล่อยให้คนผู้นั้นมีชีวิตรอดไปได้ เมื่อเห็นสีหน้าหวาดกลัวจนพูดไม่ออกของเจ้าตงหลิวหยูจือโจวยิ้มด้วยความพึงพอใจหรี่ตาลงแล้วกล่าวว่าไม่ต้องกังวลข้าจะไม่ฆ่าเจ้าง่ายๆข้ายังจะใช้เจ้าเพื่อตกเจ้าตาลปลาตัวใหญ่นั้น เจ้าตาลที่เขากล่าวถึงเป็นบรรพจารย์มกุฎเทพของตระกูลเจ้าที่ซึ่งรักใคร่และตามใจเจ้าตงหลิวเป็นอย่างมาก ในฐานะตระกูลเจ้าที่เป็นตระกูลใหญ่ที่มีภูมิหลังใหญ่ในตระกูลก็มีกิ่งก้านสาขามากมายด้วยสายของเจ้าตาลที่เป็นบรรพจารย์ผู้คนไม่เคยมีมากเจ้าตงหลิวเป็นต้นกล้าเพียงต้นเดียวและใช้เขาเป็นเหยื่อล่อ หยูจือโจวแน่ใจได้ว่าไอ้เฒ่าเจ้าตาลจะไม่สามารถนั่งนิ่งๆอยู่ได้ ของขวัญของเจ้าไม่เลวข้าจะไม่เกรงใจล่ะนะ หยูจือโจวยกมือโบกเก็บเจ้าตงหลิวลงในสมบัติจากนั้นโยนลูกแก้วสีเขียวทองให้หลัวซิวน้องหลี่ยู่เราพบกันใหม่ครั้งหน้า พูดจบหยูจือโจวก็หายตัวไป หลัวซิวมองลูกแก้วสีเขียวทองในมือตัวสำนึกของเขาสามารถสัมผัสได้ว่ามีพลังพลานุภาพและประนกฏดั้งเดิมของธาตุลมขั้นที่3เห็นได้ชัดว่าลูกแก้วนี้เป็นสมบัติที่หยูจือโจวกลั่นออกมาในนั้นมีพลังอมตะของเขาเองซึ่งทำให้หลัวซิวสามารถใช้เป็นการโจมตีครั้งหนึ่งที่เทียบเท่ากับมกุฎเทพในช่วงเวลาวิกฤตได้ ผู้เฒ่าคนนี้จากไปเร็วเกินไป แผนที่ดาวในมือเขาก็ไม่สลักให้ค่าชุดหนึ่ง มุมปากของหลัวซิวกระตุกสองครั้งเทียบกับลูกแก้วที่มีการโจมตีของมกุฎเทพเขาสนใจแผนที่ดาวมากกว่า ในดาราจักรวาลหากไม่มีแผนที่ดาวไปไหนมาไหนจะลำบากมากเนื่องจากดาราจักรนั้นใหญ่เกินไปและเป็นไปไม่ได้ที่จะระบุตำแหน่งอย่างแม่นยำด้วยตัวนักยุทธเอง อสูรดูดจิตเราไปกันเถอะ หลังจากปล่อยอสูรดูดจิตโบราณออกจากโลกาจุดลมปราณแล้ว หลัวซิวก็นั่งขัดสมาธิอยู่บนหัวของมันแล้วบินไปยังส่วนลึกของดาราที่อยู่ห่างไกล โชคดีที่หลัวซิวใช้เวลาไม่นานก็เห็นโครงร่างของดาราขนาดใหญ่และอยู่ไกลมากเขาสามารถสัมผัสได้ถึงปราณชีวีของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่อยู่ในนั้น เห็นได้ชัดว่านี่คือดาวเคราะห์ที่มีชีวิตดวงหนึ่ง เมื่อระยะทางใกล้เข้ามามากขึ้นหลัวซิวปล่อยให้อสูรดูดจิตโบราณลดขนาดลงและหมอบอยู่บนไหล่ของเขาเมื่อมันค่อยๆเติบโตขึ้นอสูรดูดจิตโบราณก็ต่อต้านการเข้าสู่โลกาจุดลมปราณมากขึ้นแม้ว่ามันจะไม่ละเมิดคำสั่งของเขาแต่หลัวซิวก็ไม่อยากที่จะบังคับมันสำหรับการปล่อยให้มันอยู่ในดาราก็จะอันตรายกว่า ดังนั้นนี่เป็นวิธีเดียว นักยุทธจำนวนมากต่างมีพันธอสูรเป็นของตัวเองและนักยุทธบางคนที่เลี้ยงอสูรก็เพื่อความสนุกเท่านั้นจักรวาลมีอสูรมากมายนับไม่ถ้วนมีข่าวลือสูรดูดจิตโบราณได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็จะไม่ดึงดูดความสนใจจากคนอื่น ในอนัตตาด้านนอกของโลกาดาราที่หลัวซิวค้นพบมีตำหนักสูงตระหง่านลอยอยู่เมื่อเขาปรากฏตัวตัวสำนึกก็ออกมาจากตำหนักนั้นและล็อกหลัวซิวไว้ นี่ทำให้หลัวซิวขมวดคิ้วเล็กน้อย เมื่อพบว่าตัวสำนึกเหล่านี้ไม่ได้เป็นอันตรายถึงชีวิตและความมุ่งร้าย ดังนั้นเขาจึงเพิกเฉยผ่านอนัตตาไม่สิ้นเข้าสู่โลกาดาราเบื้องล่าง ไม่นานหลังจากนั้นหลัวซิวมาถึงเมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองลอสและโลกาดาราดวงนี้ถูกเรียกว่าดาวบาเคอร์ นี่ทำให้หลัวซิวนึกถึงบาเคอร์ในโลกเชิงถิงซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนไม่กี่คนในช่วงแรกๆของชีวิตวิถีแห่งยุทธของเขา ไม่รู้ว่าตอนนี้บาเคอร์กลายเป็นเทพบุตรของตำหนักเทลมืดแล้วหรือยัง ในเมืองลอสหลัวซิวมีความเข้าใจทั่วไปเล็กน้อยเกี่ยวกับดาวบาเคอร์ คล้ายกับรูปแบบของโลกเชิงถิงกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดบนดาวบาเคอร์ก็มีอยู่ในรูปแบบของตำหนักเทลเช่นกัน แต่ละตำหนักเทลต่างมีอำนาจปกครองพื้นที่อาณาจักรใหญ่เจ้าเมืองเมืองลอสก็เป็นชื่อลอสเป็นปรมาจารย์ระดับราชาเทพครึ่งก้าวคนหนึ่ง ตอนนี้ผลการฝึกตนของข้าไปถึงแดนเทพฟ้าแล้วถึงเวลาที่จะเพิ่มระดับการกลั่นยาของข้าให้สูงขึ้น ขั้นตอนต่อไปคือการกลั่นยาจำนวนมากเพื่อช่วยข้าเปิดจุดลมปราณ18จุดบนแขนขวาของข้า หากปราศจากพันธนาการแห่งกมลโลกาหลัวซิวต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาให้สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาจำเป็นต้องเปิดจุดลมปราณ 18 จุดบนแขนขวาของเขานอกจากนี้ยังมีการทำความเข้าใจถึงแดนกฎของตัวเองเพื่อพัฒนาตนเอง ถ้าเป็นไปได้เขายังต้องการลองวิวัฒนาการเคล็ดแสงดาวเทียนเต้าต่อไปเขาไม่ต้องการให้ตัวเองไม่สามารถฝึกฝนจนถึงระดับสูงสุดของแดนบริบูรณ์ในแดนเทพฟ้าเนื่องจากความไม่สมบูรณ์ของวรยุทธ์ ในเมืองที่มีนักยุทธรวมตัวกันอยู่นั้นจะมีสถานที่ฝึกฝนมากมายที่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าชมได้แค่จ่ายแก้วเทลให้เพียงพอก็จะสามารถเช่าและปิดกั้นฝึกตนได้ หลัวซิวมั่งคั่งมากเขาเช่าสนามฝึกตนที่ดีที่สุดในเมืองลอสได้โดยไม่ลังเลเมื่อเขาเดินไปรอบๆเมืองเขาก็จงใจปล่อยลมปราณของผลการฝึกตนระดับราชาเทพด้วยฐานะของผู้แข็งแกร่งราชาเทพก็จะไม่ตกเป็นเป้าหมายของใคร ตอนเขาอยู่ในสำนักไทไหลในโลกาดาราอุดรหลัวซิวก็รู้แล้วว่าค่ายกลและกลั่นยามีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับพันกลั่น ดังนั้นหลังจากที่เขาปิดกั้นฝึกตนสิ่งแรกที่ต้องทำคือปรับปรุงสถานะแดนค่ายกลของเขาเองให้สูงขัน ตอนที่บรรพจารย์ไทหยุนรับเขาเป็นศิษย์บรรพจารย์ไทหยุนเองก็อยู่ในแดนที่กำลังจะบรรลุระดับ8เท่านั้นแต่ในหลัวซิวนั้น ใช้เวลาเพียง3 เดือนกว่าก็แต่โดนนักค่ายเทพระดับ8อย่างคลุมเครือแล้ว ทั้งหมดนี้แยกออกจากความสัมพันธ์เศษคัมภีร์อมฤตไม่ได้อีกด้วยเศษคัมภีร์อมฤตทำให้เส้นลมปราณของร่างกายของเขาเกิดใหม่จัดเรียงตามกฎค่ายกลพิสดารแล้วบรรลุแดนบริบูรณ์ซึ่งทำให้เขาได้เปรียบในวิถีแห่งค่ายกลบรรลุแดนเร็วมาก3 เดือนต่อมานั่นคือครึ่งปีหลังจากที่เขามาที่ดาวบาเคอร์ทักษะค่ายกลของหลัวซิวได้เข้าสู่ระดับของนักค่ายเทพระดับ8อย่างเป็นทางการ นักค่ายเทพระดับ8คนหนึ่งที่อยู่ในสถานที่เช่นโลกะดาราคุนหลุนมีสถานะที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งแม้ว่าเมื่อเทียบมกุฎเทพกับแล้วจะยังแย่กว่ามากก็ตามแต่สถานะก็สามารถเทียบได้กับผู้แข็งแกร่งราชาเทพขั้นปลาย หากเป็นนักค่ายเทพระดับ9สถานะก็เทียบเท่ากับราชาเทพบริบูรณ์ใหญ่หรือระดับมกุฎเทพครึ่งก้าว อย่างไรก็ตามสำหรับหลัวซิวนักค่ายเทพระดับ9ก็ยังค่อนข้างห่างไกลเนื่องจากข้อกำหนดเบื้องต้นประการหนึ่งสำหรับการเป็นนักค่ายเทพระดับ9คือแดนกฎของตัวเองต้องไปถึงดั้งเดิมขั้นที่5แต่เนื่องจากหลัวซิวเชี่ยวชาญกฎใหญ่ขั้นสูงทั้ง4แม้ว่าเขาจะเป็นนักค่ายเทพระดับ8พลังของค่ายกลที่เขาสร้างจะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าของนักค่ายเทพระดับ9ทั่วไป หลังจากระดับของค่ายกลเพิ่มขึ้นหลัวซิวก็เดินออกจากพื้นที่ปิดกั้นฝึกตนเขาวางแผนที่จะดูว่าเขาจะรวบรวมยาเซียนระดับ8ในเมืองลอสได้หรือไม่และใช้สิ่งนี้เพื่อบรรลุไปยังแดนนักยาเซียนระดับ8ในคราวเดียว ใช้เวลาไม่นานนักหลัวซิวก็ได้เยี่ยมชมร้านค้าใหญ่ๆในเมืองลอสรอบหนึ่งและผลลัพธ์สุดท้ายก็ไม่ทำให้เขาประหลาดใจในสถานที่เล็กๆเช่นเมืองลอสสามารถซื้อยาเซียนระดับ7ได้ก็ไม่เลวแล้วยาเซียนระดับ8ไม่มีแม้แต่รากเดียว ตามข่าวที่เขาสอบถามจากร้านค้าบางแห่งถ้าต้องการซื้อยาเซียนระดับต้องไปที่เมืองบาลองที่นั่นเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในดาวบาเคอร์ นอกจากนี้ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนั่นคือนั่งค่ายวาฟล่องหนจากดาวบาเคอร์ไปยังโลกะดาราคุนหลุนในโลกะดาราคุนหลุนไม่ต้องพูดถึงยาเซียนระดับ8แม้ว่าจะเป็นยาเซียนระดับ9ยาเซียนระดับมกุฎล้วนมีขาย ดาวบาเคอร์เทียบเท่ากับพิภพระดับมกุฎเทพหลัวซิวไม่ได้ตั้งใจจะอยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาจึงเลือกวิธีที่สอง จากดาวบาเคอร์ถึงโลกะดาราคุนหลุน สถานที่ที่หลัวซิวเคลื่อนย้ายไปถึงด้วยค่ายวาฟล่องหนนี้เรียกว่าเมืองอัคคีนพา เมืองทั้งเมืองสร้างด้วยหินสีแดงมองจากระยะไกลทั้งเมืองดูเหมือนจะลุกเป็นไฟเหมือนเปลวไฟขนาดใหญ่ ในดาวบาเคอร์ผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพคนหนึ่งนั้นหายากแต่ภายในโลกะดาราคุนหลุนมีผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพมากมาย ดังนั้นหลัวซิวที่เดินอยู่ในเมืองอัคคีนพาจึงไม่เป็นที่สังเกตมากนัก ในเวลาเพียงไม่นานเขาก็เห็นราชาเทพหลายคนแล้วหลายคนคือราชาเทพขั้นกลางและผู้แข็งแกร่งราชาเทพขั้นปลาย 55ข้าได้ยินมาว่าอีก2 วันจะมีการประมูลมีทาสหลายคนที่ไม่เลวเมื่อถึงเวลานั้นสามารถซื้อมาใช้เป็นเตากลั่นยาอัคคีได้ เมื่อเดินผ่านลานประมูลหนึ่งชายหนุ่มสองคนเดินออกจากลานประมูลด้วยกันเดินผ่านหลัวซิว เห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มสองคนนี้ฝึกฝนวรยุทธ์เช่นการเก็บหยินเสริมอย่างพวกเขาต่างซีเซียวเหมือนและมีความต้องการทางเพศมากเกินไป ในเหล่านักยุทธมีคนจำนวนมากที่ฝึกฝนวรยุทธ์ประเภทนี้เพราะเมื่อเทียบกับวรยุทธ์แบบอื่น วรยุทธ์การฝึกฝนแบบคู่ของการเก็บหยินเสริมอย่างเร็วที่สุดในการบรรลุแดน วรยุทธ์การฝึกฝนแบบคู่ขั้นสูงบางอย่างมีประโยชน์ต่อทั้งชายและหญิงแต่วรยุทธ์บางอย่างไม่เหมือนกันกลับกันพวกเขาบังคับยึดผลการฝึกตนของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อเพิ่มผลการฝึกตนของตนเองซึ่งโดยทั่วไปถ้าตกไปอยู่ในมือของคนดังกล่าวถูกลิขิตให้เป็นเตากลั่นยาอัคคีซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมอย่างยิ่ง ดูสินี่คือคนที่ข้าพูดถึงข้าได้ยินมาว่านางมีนิสัยที่ดื้อรั้นมากและยังเป็นสาวพรหมจารีข้าชอบเอาชนะผู้หญิงประเภทนี้มากที่สุด ชายผู้พูดชี้ไปที่หน้าจอส่งเสริมการขายตรงทางเข้าลานประมูลแสดงให้เห็นภาพของนักยุทธหญิงหลายคนซึ่งทั้งหมดเป็นทาสหญิงที่ถูกขายโดยลานประมูลอย่างสินค้า ที่ทางเข้าลานประมูลมีหน้าจอขนาดใหญ่ข้างในมีได้สร้างค่ายกลไว้และได้แสดงภาพต่างๆออกมาแนะนำสินค้าต่างๆที่กำลังจะปรากฏในงานประมูล หลัวซิวเงยหน้าขึ้นมองเขาไม่ได้มองที่ทาสหญิงเหล่านี้แต่เพื่อดูว่ามียาเซียนหรือวัสดุที่เขาต้องการหรือไม่ เพราะมีภาพของทาสหญิงหลายคนปรากฏขึ้นพอดีสายตาของหลัวซิวจ้องไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ภายใต้คำขอโดยเจตนาของลานประมูลบางคนสวมเสื้อผ้าผ้าไหม ดูเหมือนนางฟ้าสักและบางคนสวมเสื้อผ้าเปิดโปงยั่วยวนมากนักพวกนางเป็นเหมือนหญิงสาวที่ยั่วยวนหลอกล่อผู้ชายยังมีหญิงสาวที่เต็มไปด้วยพลังราวกับหญิงกล้าหาญหญิงที่ไม่ด้อยไม่กว่าชาย อย่างไรก็ตามเมื่อหลัวซิวเห็นภาพทาสหญิงคนหนึ่งเขาก็ตกตะลึงในทันทีราวกับถูกฟ้าฝ่า นั่นเป็นหญิงที่สวมผ้าบางสีดำผมยาวสีดำปล่อยลงมาและร่างเพรียวปกปิดไม่มิด เพียงแต่ว่าสีหน้าของนางไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆโดยเฉพาะดวงตาคู่หนึ่งที่เหมือนดาราราวกับดาราที่หม่นหมองทำให้ผู้คนรู้สึกสงสาร ใบหน้าแบบนั้นหลัวซิวจำมันได้ในพริบตาชาจือเยียน ในขณะนี้สมองของหลัวซิวว่างเปล่านางอยู่ในโลกเสวียนเทียนที่อยู่ห่างจากโลกะดาราคุนหลุนไม่รู้ว่าไกลมาแห่ไหน นางมาปรากฏอยู่ที่นี่ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นเหตุใดนางถึงถูกขายอยู่ในลานประมูลของโลกดาราคุนหลุนในฐานะทาสหญิง หรือว่านางไม่ใช่พี่จือเยียน แต่เป็นเพียงหญิงที่ดูคล้ายกับพี่จือเยียนมากเท่านั้นหรือเปล่า แม้ว่าในใจจะคิดอย่างนั้นแต่ลางสังหรณ์ที่ไม่ดีของหลัวซิวก็ทวีความรุนแรงขึ้น ฮือเจ้าก็เป็นสหายวิถีเดียวกันหรือแต่ข้าชอบทาสหญิงคนนี้ เมื่อถึงเวลานั้นอย่าแย่งกับข้านะ ชายหนุ่มที่พูดเมื่อครู่นี้เห็นหลัวซิวจ้องไปที่นักยุทธหญิงโดยไม่ละสายในค่ายกลฉายภาพก็เลยเดินมาพูดด้วยรอยยิ้มทันที ทาสหญิงที่เขาชอบก็คือหญิงที่หน้าตาเหมือนกับชาจือเยียน ไสหัวไปซะ แววตาของหลัวซิวมีเจตนาสังหารวาบขึ้นถ้าไม่ใช่เพราะที่นี่คือในเมืองอัคคินพาเขาคงจะตบคนคนนี้ให้ตายอย่างไร้ความปราณี แม้ว่าในใจเขาจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับแต่สัญชาตญาณของเขาบอกเขาว่าทาสหญิงที่กำลังจะถูกขายในลานประมูลคือชาจือเยียน และเนื่องจากชาจือเยียนปรากฏตัวที่นี่หมายความว่าเกิดเรื่องในโลกเสวียนเทียนแล้ว เพื่อนเจ้าหมายความว่าอย่างไร ชายหนุ่มขมวดคิ้วสหายของเขาก็เดินมาต่างจ้องมองไปที่หลัวซิวด้วยสายตาที่ไม่พึงพอใจ ออกไปจากสายตาข้าซะไม่งั้นตาย ในดวงตาของหลัวซิวมีเลือดเรืองแสงจางๆซึ่งเกิดขึ้นจากเจตนาสังหารที่ผนึกแน่นและคำว่าตายคำสุดท้ายราวกับเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วตัวอย่างรู้ของชายหนุ่มสองคน อึกอึก ชายหนุ่มสองคนกระอักเลือดออกมาพร้อมกันร่างกายของพวกเขาถอยออกไปหลายก้าว ใบหน้าของพวกเขาถูกแทนที่ด้วยความหวาดกลัว แล้วพวกเขาก็ไม่กล้าพูดอะไรเลยหันหลังเดินจากไป บางทีพวกเขาอาจมีเบื้องหลังอยู่เล็กน้อยในเมืองอัคคินพาแต่ด้วยผลการฝึกตนเทพฟ้าขั้นกลางของพวกเขาพวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านกับราชาเทพได้ หลัวซิวเพิกเฉยต่อการจากไปของทั้งสองและเดินตรงเข้าไปในลานประมูล ท่านมีอะไรให้ข้าช่วยหรือไม่บริการหญิงจากลานประมูลและดากินมาทักทายพร้อมถามด้วยความเคารพ เมื่อครู่นี้นางเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หน้าลานประมูลและรู้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้านางจริงๆแล้วเป็นผู้แข็งแกร่งระดับราชาเทพคนหนึ่ง ราชาเทพที่ยิ่งอายุน้อยหมายความว่าเขายังมีศักยภาพที่ดีและในอนาคตเขาอาจฝึกฝนไปสู่แดนที่สูงขึ้นได้อีก ซึ่งสำคัญกว่าราชาเทพที่เป็นมานานแล้วอย่างแน่นอน ข้าอยากรู้ว่าการประมูลครั้งต่อไปของพวกเจ้าจะจัดขึ้นเมื่อใดหลัวซิวถามอย่างเฉยเมย เนื่องจากชาจือเยียนเขาจึงรู้สึกไม่ชอบลานประมูลนี้เล็กน้อย การประมูลจะเริ่มวันมะรืนนี้ยินดีต้อนรับท่านมาร่วมงานบริการหญิงตอบด้วยรอยยิ้ม ข้าต้องการซื้อนักยุทธหญิงที่พวกเจ้ากำลังจะประมูลราคาตามใจพวกเจ้า หลัวซิวบอกความตั้งใจของเขา บริการหญิงรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยเพราะนางไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน ฮ่าฮ่าถ้าสหายคนนี้ต้องการซื้อนักยุทธหญิงเพื่อฝึกฝนแบบคู่รอวันมะรืนนี้เถิดถ้าทำการค้าขายกับท่านตอนนี้จะทำลายชื่อเสียงของลานประมูลของเรา ทันใดนั้นชายวัยกลางคนก็ปรากฏตัวขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้ม กฎถูกกำหนดโดยผู้คนแล้วถ้าข้าให้ราคาสูงพอละหลัวซิวขมวดคิ้ว ข้าขอโทษ กฎของลานประมูลไม่สามารถละเมิดได้ตามต้องการ ในเมื่อสหายมั่งคั่งเพียงพอ เมื่อถึงเวลานั้นสามารถมาประมูลได้ ชายวัยกลางคนพูดช้าๆเห็นได้ชัดว่าชายวัยกลางคนผู้นี้น่ารับผิดชอบดูแลลานประมูลหลังจากที่เขาปรากฏตัวบริการหญิงที่ได้ต้อนรับหลัวซิวก็ยืนอยู่ข้างๆและไม่พูดอะไร หลัวซิวไม่พูดอะไรเขาเหลือบมองชายวัยกลางคนเขาก็เข้าใจความคิดของอีกฝ่ายคร่าวๆคิดในใจว่าเขาเร่งรีบเกินไป เพราะสถานะปัจจุบันของเขาคือราชาเทพคนหนึ่งแต่ราชาเทพคนหนึ่งให้ความสนใจกับทาสหญิงฝึกฝนแบบคู่ของลานประมูลเช่นนี้และจะซื้อล่วงหน้าก่อนกำหนดในราคาสูงถ้าไม่มีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นไปได้หรือ ยิ่งเป็นอย่างนี้มากเท่าไหร่ลานประมูลก็จะยิ่งไม่ยอมตกลง เพราะทาสหญิงฝึกฝนแบบคู่นี้ล้วนมีผลการฝึกตนเทพมาล้วนธรรมดามากมีความลับอะไรที่ไม่สังเกตเห็นหรือ ถ้าอย่างนั้นข้าลาก่อนหลัวซิวไม่พูดอะไรอีกหันหลังแล้วเดินจากไป ตรวจดูว่ามีอะไรพิเศษเกี่ยวกับทาสหญิงฝึกฝนแบบคู่กลุ่มนี้ชายวัยกลางคนมองดูแผ่นหลังหลัวซิวที่จากไปหรี่ตาและสั่งบริการหญิงที่อยู่ข้างๆเขา แม้ว่าจะได้รับการตรวจสอบตั้งแต่แรกแล้วแต่เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ลานประมูลเขาตั้งใจที่จะตรวจสอบอีกครั้ง น่าสนใจราชาเทพคนหนึ่งกลับใส่ใจทาสหญิงฝึกฝนแบบคู่ที่มีเพียงแดนเทพมารมาก ไม่ว่าทาสหญิงคนนี้จะมีร่างกายที่พิเศษจนทำให้เขาแทบรอไม่ไหวที่จะได้รับหรือทาสหญิงคนนี้มีความสัมพันธ์พิเศษกับเขา ชายวัยกลางคนลูบเคราคางแล้วยิ้มเล็กน้อยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรสำหรับลานประมูลของเรามีเพียงข้อดีและไม่มีข้อเสียใดๆเท่านั้น หลังจากออกมาจากลานประมูลหลัวซิวสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสงบสติอารมณ์ที่ไม่สงบของเขา เขาเช่าพื้นที่ฝึกตนที่ใกล้กับลานประมูลมากที่สุดรอการประมูลเริ่มวันมะรืนนี้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับหลัวซิวแค่เวลาวันหนึ่งครึ่งก็เหมือนกับเวลาวันหนึ่งคือเวลาหนึ่งปี